อันน้องอัง
ว่าจั่งใดพี่จอย
ไปเบิ่งข่าวโทรทัศน์แหม โรคโควิดคือระบาดคักแท้
โอ้ย ระบาดกะซ่างมันเถาะพี่จอย ฮู้บ่ ตอนนี้นะ รัฐบาลเพิ่นได้ยกระดับมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 แล้ว ซึ่งหนึ่งในมาตรการสำคัญ นั่นก็คือแผนการให้บริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จั่งซี้เด้อ สิเว้าให้ฟัง แผนการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ของประเทศไทย แบ่งเป็น 3 ช่วง คือ ช่วงที่ 1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ได้จัดหาวัคซีนซิโนแวคแล้ว 2,500,000 โดส ช่วงที่ 2 ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 26 ล้านโดส และช่วงที่ 3 ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม จัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน 35 ล้านโดส โดยในช่วงที่ 1 การจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ให้หน่วยบริการ ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 15 เมษายน รวมกว่า 1 ล้านโดส โดยได้จัดส่งวัคซีนของบริษัทซิโนแวคจำกัด ถึงหน่วยบริการเป้าหมายใน 77 จังหวัดทั่วประเทศแล้วกว่า 950,000 โดส และจัดส่งวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาจำกัด ให้ 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร จำนวนกว่า 86,000 โดส และก็มื้อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเด้อพี่จอย จังหวัดมหาสารคามของเฮาก็ได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และก็ อสม. บ้านเฮาแล้วตั้งว่า 600 กว่าคนพุ้นน่ะ
ติ เออ ก็ดีตั๊วละเนาะ
ก็ดีละเนาะพี่จอย แต่มาตรการสำคัญที่เฮาต้องดูแลเจ้าของเด้อ นี่ อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ และปิดแมสก่อนออกจากบ้านเด้อพี่จอย ที่สำคัญห่างกันระยะ 1 เมตร โอ้ย หนีจากพี่จอยดอกย้าน